ปัญหาเรื่องของปมคนอิสราเอลที่มาอยู่ที่ปายนี่แหละนะครับหลายคนก็ตอนนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วเป็นเรื่องเป็นราวล่าสุดเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลครับสี่คนออกมาเปิดใจท่านผู้ชมให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนะครับยืนยันว่าแค่มาเที่ยวมาชมธรรมชาติมาชมวิถีท้องถิ่นของไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็ย้ำด้วยนะยกมือไหว้สวยเลยบอกว่าคนอิสราเอลเนี่ยไม่มีทางไปนวดหรือว่าทำอาหารเก่งกว่าคนไทยแน่นอนเอาไปฟังเขาหน่อยนะฮะเอาวันนี้นักข่าวผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลยนะฮะมีการสัมภาษณ์นะครับเปิดใจ นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลในพื้นที่นะครับโดยบอกว่า ขอเปิดใจในประเด็นข้อสงสัย ที่คนในพื้นที่คลางแคลงใจอาจจะไม่ใช่แค่คนในพื้นที่นะตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ
อืม
ก็สงสัยเหมือนกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของกระแสข่าวชาวยิวทะลักฮุบเมืองปายที่กำลังสร้างความปั่นป่วนให้กับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังก็คือที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ล่าสุดนะครับมีนักท่องเที่ยวสี่คนด้วยกันถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะประกอบด้วยมิสกราเบลล่านะครับผู้หญิงนะฮะ มิสซีวานนะครับ มิสเตอร์คเวอร์สต็อก แล้วก็มิสเตอร์ลีออนะฮะก็ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นบริเวณลานชมวิวพระอาทิตย์ตกดินโอ้สวยจริงๆที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โดยระบุว่า ประเด็นปัญหาซาบัต หลายคนรู้จักศัพท์นี้แล้วนะเป็นสถานที่ประกอบกิจการทางศาสนาขออภัยเป็นสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาของชาวยิวนั้น เขาบอกว่าไม่ใช่สถานที่ปกปิดแต่เป็นสถานที่เหมือนกับวัดหรือว่ามัสยิดนี่แหละทุกคนสามารถเข้าไปชมหรือว่าไปดูภายในได้ทั้งนักท่องเที่ยวชาวบ้านทั่วไปก็สามารถเข้าไปได้เพราะเป็นสถานที่ที่นัดพบปะกันประกอบพิธีร่วมกันแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันเท่านั้นเองนี่เห็นติดป้ายไว้อย่างเนี้ยน้องเอ๋กล้าเข้าไหมล่ะ
นั่นสิ อืม แล้วมันดูแบบว่านะ
<laughs> ก็มีเต็นท์อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีป้ายเนี่ยภาษาฮิบรูแบบเนี้ย
เออ ค่ะ อืม
เอาเราเป็นคนไทยเราอ่านไม่ออกสักตัว
ใช่
เออนะฮะเขาบอกว่าเข้าได้
อืม
ข้างในเนี่ยนะฮะเอาไว้ประกอบพิธี
อืม
นัดพบปะกันกินข้าวเนี่ยเห็นไหมข้างในเขาก็เป็นแบบนี้แต่ว่าก็มีเต็นท์รั้วเต็นท์รอบใช่ไหม
อืม เออใครจะกล้าเข้าเนาะอืม
อ่ามันก็ไม่ได้โปร่งๆโล่งๆนะ แล้วเขาเข้าไปเนี่ยเราจะไปรู้หลักศาสนาเขาไหม
ใช่
หลักปฏิบัติเขาไหมถ้าเราไปนั่งอยู่เขาจะมองเราไหม
นั่นสิ
นะฮะเดินเข้าไปนี่
เขาคงถามแล้วแหละว่ามาทำอะไร อา นะ เพราะว่าดู ดูหน้าก็ไม่ใช่คนยิวนะ
อ่า
เขาถามแล้วเขามาทำอะไร
แต่เขาบอกว่าเข้าได้
อืม
นะก็เหมือนสถานที่เหมือนวัดเหมือนมัสยิดนี่แหละนะครับ
อืม
ส่วนประเด็นที่ว่ามีความพยายามจะให้ปายเป็นดินแดนพันธสัญญาของชาวอิสราเอลนั้นก็ไม่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดเพราะการเข้ามาท่องเที่ยวที่อำเภอปาย ก็เพื่อมาศึกษา หรือชมขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตธรรมชาติที่น่าสนใจของอำเภอปาย ดูซิเนี่ย นะฮะนี่แหละฮะก็เดินชมตลาด
อืม ค่ะ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นนะ จากคนกลุ่มเล็กนะทุกคนก็เสียใจแต่ขอให้เข้าใจว่าคนอิสราเอลนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมด
อืม
ส่วนข้อส่วนข้อข้องใจที่ว่าชาวอิสราเอลตั้งใจจะมาตั้งถิ่นฐานหรือว่าอพยพผู้คนมาตั้งถิ่นฐานที่ปายแล้วก็มาแย่งอาชีพคนไทยหรือเปล่าเนี่ย นะฮะบอกว่าทุกคนบอกว่าการเข้ามาท่องเที่ยวที่ปายไม่ได้หมายถึงการจะเข้ามาอยู่ถาวรหรือว่ามาประกอบอาชีพแข่งกับคนไทยนะเพราะอาชีพของคนไทย เหมาะกับคนไทยมากกว่า คนอิสราเอลเนี่ยไม่มีทางที่จะ ทำอาหารไทยหรือนวดแบบคนไทยได้เลยนะครับ เมื่อถามถึงกรณีที่ มีปัญหาเกิดขึ้นจากชาวอิสราเอลบางคน ที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนอยากจะชี้แจงอย่างไร และอยากจะบอกนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ไทยหรือที่ปายว่าอย่างไร โดยนักท่องเที่ยวตัวแทนทั้งหมดทั้งสี่คนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเสียใจ แล้วก็อยากจะขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งอยากจะให้มองว่าจากทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีเพียงส่วนน้อยที่ทำ นอกจากนี้อยากจะฝากบอกถึงชาวอิสราเอลที่จะมาเที่ยวด้วยว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นไม่ก่อความเดือดร้อนแก่สถานที่เข้าไปพักหรือไปเที่ยวนะครับก็ต้องขอบคุณชาวอำเภอปายที่ให้การต้อนรับ